ค่ะ วันนี้จะมาทำช่อดอกไม้ใบเตยนะคะ ก่อนอื่น เริ่มต้นตัดใบเตยมาพอที่จะทำช่อดอกไม้หนึ่งช่อ ใบเตยใช้ประมาณ สามสิบ ใบค่ะ คัดใบที่เท่าๆกันมา เจ็ด ใบเพื่อจะทำดอกกุหลาบ เพื่อจะได้ขนาดเดียวกันค่ะ นี่เราจะเริ่มทำดอกกุหลาบนะคะ พับดอกกุหลาบ พับดอกกุหลาบให้ได้เจ็ดดอกค่ะ แล้วเราจะประกอบเป็นช่อดอกไม้หนึ่งช่อนะคะ พับ ถ้าใบขนาดเท่ากันก็จะได้ดอกกุหลาบขนาดเดียวกันค่ะแล้วใช้สกอตเทปติดนะคะ เพื่อจะได้ไวขึ้นค่ะ ทำช่อดอกไม้จะได้ช่อดอกไม้ที่ไวขึ้นค่ะจับให้แน่นๆค่ะ เพราะว่ามันจะเคลื่อนต้องค่อยๆทำ อ้าว เมื่อนี้ตอนนี้ครบทั้งเจ็ดดอกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบเป็นช่อค่ะ คือใช้ใบใบหมากหรือว่าใบเตยก็ได้นะคะ นำมาประกอบเป็นช่อดอกไม้นะคะ เราจะใช้ใบหมากหรือว่าใบเตยก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เราจะใช้ใบหมากนะคะ คือตกแต่งตกแต่งให้ดอกกุหลาบดูดูดีขึ้นนะคะ ดูเป็นช่อดอกไม้ที่สวยงามค่ะ ขั้นแรกก็จับดอกที่สวยสวยที่สุดนะคะ ตั้งไว้ตรงกลางค่ะ และต่อไปก็จัดเรียงไปรอบๆนะคะ ค่อยๆจัดไป ดูให้มันดูดีอะค่ะ เหมือนทำเป็นช่อดอกไม้ค่ะ หมุนไปให้ครบ ถ้าจัดทั้งเจ็ดดอกนี้ก็จะครบแบบดูดูสวยงามค่ะ แล้วเราก็ตัดลวดเส้นเล็กๆ มีขนาดสามขนาดนะคะ ขนาดห้านิ้วหนึ่งเส้น ขนาด หกนิ้วหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็ขนาดเจ็ดนิ้วอีกหนึ่งเส้นค่ะ แล้วก็ ที่เราจะทำเป็นรูปตัว ยู อีก ขนาดละหนึ่งนิ้วอีกสองเส้นค่ะ นี่เราใช้เส้นที่ขนาดห้านิ้วนะคะ รัดตรง ดอกกุหลาบให้ให้ติดกันค่ะ แล้วก็จัดให้ให้ดูดีค่ะ แล้วก็ ตกแต่งให้สวยงาม อ่า ตอนนี้ก็ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ช่อดอกไม้ ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ใช้ในงานทำบุญหรืองานถวาย ถวายพระเป็นแจกันตั้งโต๊ะงานพิธีต่างๆ หรือว่าจะเป็นช่อดอกไม้ที่มอบให้กัน ก็ได้นะคะ ตั้งแจกันก็สวยงามค่ะ <laughs>